สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีน้องสมโอครับ
สวัสดี ต้อนรับเข้าสู่รายการ Shake It Up ค่ะ
Shake it up
Hello Test.
สมอพลอยพานัน
นันทดลครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
อยู่ที่ด้านหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ถนนด้ามพระคตซึ่งเป็นเส้นที่มีการปรับปรุงผิวจราจรบ่อยๆ <laughs> ไม่ใช่ สมัยก่อนสมัยเราเรียนแล้ว
กรุณาเข้าเรื่อง
อ๋อโอเคโอเค
รีบๆเลย
โอเควันนี้ครับเราได้รับโอกาสอันดีนะครับผมได้มาเช่าเลนใหม่
อ๋อเหรอคะ
เลนกล้องใหม่สังเกตดูว่าภาพเราจะดูวายมากๆหน้าผมจะบานๆอะไรเงี้ย
คือเนี่ยคือป้ายข้างหลังไม่มีอิทธิพลเลย
อ้าวมันทำไมอ่ะ
เธอฮะ
ก็เธอบอกฉันมาว่า
อ่านสิเนี่ยชื่อร้านของเขาเราอยู่นั่งอยู่หน้าร้านเขา
สายตาคุณผู้ชมสายตาผมไม่ค่อยดี
ตามอายุอะนะคะคุณผู้ชม
สเต็กขึ้นเตียง
เขียงค่ะ
สเต็กขึ้นเขียง
ค่ะ
สเต็กขึ้นเขียง
จริงๆก็เป็นเจ้าของเดียวกับเจ้าของร้านเช่าเรียน
ร้านเช่าเลนส์คือตอนแรกเราไม่รู้ไงว่าสเต็กอยู่ที่ไหนพอส้มบอกว่าก็ร้านเช่าเลนส์อ่ะอ๋อ ก็เลยมาที่นี่
แล้วร้านเช่าเลนอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ขึ้นเขียงนี่แหละ
คือร้านสเต็กก็อยู่หน้าร้านเช่าเลน
ถูกต้องแล้ว
ใครที่อยากมาเช่าเลนแล้วมากินสเต็กก็ได้ใครที่อยากมีกินสเต็ก
หรือว่า นะฮะ
แล้วมาเช่าเลน
ก็ได้ใครที่อยากจะเช่าเขียงก็มา
ก็ได้ มากินเลน
ฮะ ขับรถหรือเปล่าเนี่ยขับรถใช่ไหม
<laughs> ทำไม
กินเลนไงอ๋อ
จะเล่นอีกนานไหม
ไม่รู้ <laughs> นี่ก็งงๆกับเธอนะ
อ๋อเหรอ
จริงๆเนี่ยส้มโอต้องเป็นตัวเบรกผมจะเป็นคนที่ไปเรื่อยไปเรื่อยออกทะเลขึ้นภูเขาดำน้ำปะการังต่าง
อ๋อเหรอ รู้ตัว ช่วงนี้สติไม่มีสตางค์ยิ่งไม่ค่อยคนไม่ค่อยมี
ๆดู
ให้กูยืม <laughs> คือถ้าไม่มีก็อย่าอวด
ไม่มีเลยนะ
ไม่เป็นไร
ส้มโอขอหน่อย
ขออะไร
ฮะขอลายเซ็นหน่อย
ฮะ หนักกว่าขอตังค์อีก เราควรที่จะกลับมาได้แล้ว
ครับผม
สเต็กขึ้นเขียงวันนี้ค่ะ
น่ารักจังเลย
ดิฉัน
หมายถึงว่าทำลงทำเลอะไรเงี้ย
อ๋อพอดีมีผู้หญิงเดินผ่านหน้ากล้องหลังกล้องนะตามนั้น
ครับ
สเต็กขึ้นเขียงรอบที่ 4
อ่ะฮะ
เจ้าของร้านแซ่บเวอร์
ใครวะ
คุณเนส หนึ่งในสมาชิกของแก๊งมักกะสัน
อยู่กับแก๊งเลยนะ แก๊งนี้เป็นแก๊งที่ต้องทำการบ้านมาค่อนข้างเยอะต้องมีสติในการพูดเพราะถ้าหากไม่มีสติรับรองว่าผมโดนสวนเยอะแน่นอน
เพราะ เขามีกิมมิคแก๊งเนี้ย
ทำไมครับ
หล่อทุกคนเก่งทุกคน
เลาะ
รวยทุกคน
รวยพี่เน็ตครับฝากเนื้อฝากตัวขอเข้าไปอยู่ในแก๊งนี้ด้วย
ประกอบอาชีพนี่แต่ละคนนี่แบบ
ครับ
มีความมุ่งมั่น
อือฮึ
สุดๆวันนี้ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกซึ่งเขาก็จะมี
ครับผม
partner เป็นเจ้าของเขียงหมูบ้างอะไรบ้าง
อ่าฮะ
4 คนหุ้นส่วนกันที่สเต็กขึ้นเขียง
ครับ
ความเป็นมาและหน้าตาของสเต็กราคาอุ้ยเห็นแล้วท้องร้อง
อ่าฮะ ได้ข่าวว่ามาแล้ว
มาแล้ว
มากับใคร
มากับร้าน
โอเค <laughs>
<laughs> นะคะ
ครับผม
ไปชมดีกว่าในช่วงโดลเซ่
ไปชมกันเลยครับ
ไปชมเลยค่ะ
โดนละแซ่
สนับสนุนโดย ช่วงโดลาเซ่คุณผู้ชมค่ะสมโอกับนัตตี้นะคะตอนนี้ก็อยู่กับพ่อค้าที่แซ่บ หล่อเวอร์เวอร์วังอลังเป็นกระแสมากๆนะตอนนี้สวัสดีพี่เนทค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการ
ชื่อเนทครับธีนวัฒน์ชาวคำเขตครับ
ครับ
เป็นเจ้าของร้าน
ใช่สเต็กขึ้นเขียงครับผม
สเต็กขึ้นเขียง
ครับ
ขึ้นเลยนะ
ขึ้นเขียง
เมื่อกี้ขึ้นอะไร
ขึ้นเตียง พอใจยัง
<laughs> โอเคโอเคโอเค
สเต็กขึ้นเขียง
ครับผม
ครับ
ตอนนี้ขึ้นชื่อมากเป็นกระแสในโลกโซเชียลโดยเฉพาะชาวเชียงใหม่
ครับ
ครับผม
จริงๆเนี่ยสเต็กขึ้นเขียงนี่มีหุ้นส่วนกันเยอะด้วย
ใช่ครับ
อ่าฮะ
สี่คน
4 คนมีใครบ้าง
ครับผมมี บอกไปจะรู้จักอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ให้เครดิตเขานิดนึง
ให้เขาออกหน้าออกตาหน่อยออกหน้าออกตาหน่อย
มี
งั้นไม่ต้องละพอ
เอาที่ส้มโอสบายใจ
พูดเล่น เรา
ก็มีพี่เอสครับพี่ชงพี่ไอซ์แล้วก็มีพี่เน็ต
ครับ
ครับสี่คน
ครับผม สี่คนไอ้มาสี่คน
ไอ้มา
สี่คน
สี่คน
เล่นเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยละ มาจากแก๊งเลยนะ
มักกะสัน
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 ครับผม
ทุกเทปมักกะสันสนุกสนานมาก
ค่ะ
ยกเว้นเทปนี้ครับ
ครับ
เทปนี้ก็สนุก
ผมจะอยู่เงียบๆไม่พูดอะไร
เดี๋ยวสิ
โอเคโอเค
เดี๋ยวนะพี่เขายังไม่แผลงฤทธิ์นะ
ครับนี่ขนาดยังไม่แผงนิดนะ
ยัง
ครับผม
รู้สึกว่าจะมาแล้วนะ
ซอฟๆอยู่
โอเคโอเคโอเค
กลับมาที่สเต็กขึ้น
ครับผม
โอเคโอเค
เฮ้ยขึ้นดอยมาแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ขอที่มาหน่อยทำไมถึงเริ่มต้นอยากจะเปิดร้านสเต็กคะ
ครับ
ที่มาก็คือว่า เริ่มต้นจริงๆเลยคืออกหัก
เอ้าอกหักอีกแล้วเหรอ
ครับผม
ทำไมแก๊งนี้อกหักกันบ่อยอะ
ใช้คำว่าอีกแล้ว
อีกแล้ว จริงๆอกหักจริง
เหรอ
อกหักเพราะคือแบบเบิ้ลเวอร์อะ
อืม
เบิ้ลเวอร์มากแล้วก็คือผมมีธุรกิจอยู่หนึ่งธุรกิจอยู่แล้วนั่นก็คือร้านให้เช่าอุปกรณ์
ครับผม
ถ่ายรูปร้านเช่าเหรียญ
อือฮึ ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะ
ใช้ของเขานะ
ครับผม
ใช้ของเขาด้วยวันนี้ขอบคุณ
ต้องขอบคุณ ขึ้นเครดิตเดี๋ยวนี้
การตากล้องไปเลือกเลย
เป็นเรื่องเอาเองเลยครับ
แล้วพอมันว่างอ่ะมันเวิ้นเวอร์อ่ะแล้วแบบ
อือฮึ
มัน ดูไร้ประโยชน์อ่ะ
มันดูบางสิ่งบางอย่างของชีวิตที่ขาดหายไปใช่ไหม
ใช่ แบบรู้สึกตัวเองแบบ
เราไร้ค่าว่ะ
เหมือนไร้ค่าจริงๆจริง
เราก็เปิดร้านคนก็เช่าก็ไม่เช่าอะไรอย่างเงี้ยวันๆไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเกือบจะเจ๊งเลยทุกวันพรุ่งนี้ก็ปิดแล้ว
เออ
จะบ้าเหรอ
เอออะไรอย่างเงี้ย
มันต้องมีป่ะวะลูกค้า
<laughs> มีลูกค้าเยอะร้านเนี้ยร้านนี้เปิดมานานแล้วด้วย
ใช่ครับ
เราผ่านมาตั้งแต่เราสมัยเรียนละนะครับผมตอนนั้นยังไม่มี
ใช่ พูดทำไม
ทำไมวะ
เห็นมันหลายปีแล้วร้านนี้ก็มีคนเช่าค่อนข้างเยอะเสร็จแล้วเวิร์นเวอร์
เวิร์นเวอร์กลางวันว่าง
ครับ ว่าง
กลางคืนก็ว่าง
ครับผม ว่างอีก
ครับผมงานก็ไม่ค่อยมีเลยไม่ค่อยมีใครจ้างถ่ายรูป
ครับ เออครับ
ก็เลยคิดเล่นๆกับเพื่อน
อ่ะฮะ
ขายสเต็กไหม
แบบขอทีนะ
ขายสเต็กไหม
ได้ยินเป็นขายเซ็ก
สเต็กสเต็ก
สเต็กสเต็ก
เออ
ครับ
อ๋อสเต็กอ่ะฮะ
ขายสเต็กไหมก็เลยพอดีเพื่อนเป็นเจ้าของเขียงหมูพอดี
ครับ เอา เครื่องเป็นเจ้าของเขียงหมู
ก็คือคุยกันว่า
ครับ
เนี่ยอยากทำสเต็ก สนใจไหมโอเคไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็ส่งวัตถุดิบมา
อ่าฮะ
ผมก็ย่าง
เป็นอีกหนึ่งช่องทางของเพื่อน
ใช่
เราจะเปิดเขียงสเต็กเขียงหมูนายก็ส่งของนายมา
ใช่
คัดสรรมาให้ด้วยอ๋อโอเคครับ
ใช่ ก็เลย มาดูที่ดูทาง
ครับ
เอ๊ะเราก็อยู่ร้านเช่าเรียนทุกวัน
ครับ
ไม่ได้ทำอะไรด้วย
อือฮะ
เอาตรงนี้มั่งเลย
อืม
ตรงนี้แหละก็เลย
อ่าฮะ
ออกมาเป็นสเต็กขึ้นเขียงตรงหน้าร้านเช่าเลนนะครับ
อ๋อแล้วคำว่าเขียงก็มาจากเขียงหมูด้วยป่ะ
ใช่เขียงหมู
อ๋อ
คือ เวลาเราไปกินสเต็กทั่วไปเนี่ยเขาจะเสิร์ฟกันบนจานเซรามิกบนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับ เป็นจานทั่วๆไป
จะไม่ค่อยมีที่แบบเสิร์ฟบนเขียงเลยผมก็เลยแบบหมูมันก่อนจะ ผ่านมาให้กินบนจานนะมันก็อยู่บนเขียงนะก็เสิร์ฟบนเขียงไปเลย
ครับ
เออ กลายเป็นกิมมิคร้านไปเลย
อ๋อ เป็นกิมมิคของร้าน
ใช่
ใช่
ขึ้นเขียงก็คือว่าเอาเขียงเนี่ยมาเสิร์ฟ
ใช่ครับหมูไม่เสิร์ฟนะ
แล้วก็
เอาเสิร์ฟแต่เคียง
เสิร์ฟแต่เขียง
โอ้ย
โดนละหนึ่งดอก <laughs> อันนี้เตรียมตัวแล้วไงรู้ตัวแล้วไงว่ามันมีมาแน่
ไม่สิมันมีหมูด้วย
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับมี
ครับ
มีสเต็กด้วย
หมูด้วย
อ่าฮะ
ใช่
เออนะคะก็เป็น
อ๋อ
นี่คือที่มาของ
ที่มา
ที่มาของมัน
สเต็กขึ้นเขียง
และที่ไปนะครับ
ที่ไปสักแป๊บผมก็ไปแล้วครับ
<laughs> ก็เป็นที่มาของสเต็กขึ้นเขียง
ครับ
ขึ้น <laughs> ผมชอบคิดเอาตลอดเลย <laughs> เมื่อกี้คือปล่อยไว้เยอะไงปล่อยเรื่องขึ้นไว้เยอะ
ครับ มาลูกค้ามาเยอะแยะแบบโอ้กินเท่าไหร่ไม่พอ
ครับ อือฮึ
อร่อยหรือเปล่าน้อย
<laughs>
ราคาที่แน่ๆราคานี่ราคาแบบนี้ใกล้ๆกับราชภัฏ
ครับ
นักศึกษาเยอะเหมาะมากเลยราคานี้ประมาณเท่าไหร่คะ
อ่าฮะ
เริ่มต้นที่59 บาทครับ
59 บาทอือฮึ
ครับ
จริง มีสเต็กอะไรบ้าง
มีหมูไก่เนื้อปลาไส้กรอก
อืม
ครับ
ครับ
แล้วก็จะมีเนื้อพรีเมียมด้วย
นะฮะ
มีปลาแซลมอนด้วย อันนี้ก็จะราคาสูงหน่อย
ส่งอีกนิดนึง
ครับผม
ครับผมถามหน่อยว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสูตรเรื่องของอะไรเงี้ยมาจากไหน
พอดี พี่ของหุ้นส่วนเป็นเชฟ
ครับ เป็นเชฟอยู่แล้ว
ใช่ เขาก็
อ๋อ
สอนมา แล้วก็
อ๋อ
มาลองทำนะเออโอเคอร่อย
คือถ้าหากว่าพูดถึงที่มาก็คือมาจากการที่เพื่อนเนี่ยเปิดเขียงหมูแล้วเราไม่ได้พูดถึงเรื่องของสูตรอะไรสักอย่างเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
แต่คือจริงๆคือร้านนี้เป็นการการันตีจากเชฟมืออาชีพนะครับรับรองว่าจะอร่อยโดนใจคุณแน่นอน
ใช่ครับ เชฟนานาชาติครับ
นานาชาติด้วยเวลาพูดนี่พูดเยอะเลยนะพูดทั้งสามมือด้วยเย่
ครับ
หลายชาติใช่ไหม
ย่อะไรเงี้ยหลายชาติด้วย
ครับผม
กว่าจะมาเป็นสเต็กขึ้นเขียง
ครับผม ครับผม
อนุญาตให้เอาไม้ฟาดได้
ได้เหรอ
ได้
คงจะไม่ใหม่แล้วคนนี้คงจะไม่ใหม่แล้ว
เอา มือหรือข้างล่าง
เขียงนี่แหละครับ
อ๋อ
เออยังเหลืออยู่ในเขียง
เอา
ซึ่งเดี๋ยวเราจะขออนุญาตให้อีตานี่ไปบุกครัว
ครับ
ได้เลยได้เลย
อีกแล้วเหรอ
เออ ใช่
ทำอาหารเป็นไหม
เป็น
ทำอะไรเป็นบ้าง
ทอดไข่ไข่ดาวไข่เจียวตระกูลไข่เยี่ยวมาได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยของใคร
ทีมงานเดี๋ยวเตรียมไข่2 ฟองนะครับสเต็กเราไม่เสิร์ฟแล้วครับ
ทอดเหรอ ทำสเต็กสิอยากรู้เหมือนกัน
จะได้รู้เป็นยังไงหลังจากที่เป็นคนชิมมานาน
เออ จริงๆมันไม่ได้ง่ายนะคุณใช่ไหม
มันทุกอย่างทุกเมนูไม่ง่ายเลยนะครับมันต้องใส่ใจแล้วก็ใส่รายละเอียดค่อนข้างมาก
ใช่ครับไม่ง่ายครับ ต้องคือ
จะสังเกตดูเวลาที่หากว่าพ่อค้าหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของจะทำนะครับสังเกตดูร้านนี้ใส่ใจมากๆเห็นไหม
อะไร อะไร
ต้องใส่สองข้างแบบนี้นะครับเวลาที่เราเอามือไปสัมผัส
ไปตีเทนนิสมา เช็ดเหงื่อ
เอาเช็ดเหงื่อเหรอ
เราเล่นเราเล่น
ผ่าน
เราเล่น
เขาให้ทำอะไรอะคะ
เอาเป็นปลอกแขนครับ
นะฮะ
ปลอกแขน
มันร้อนไง
ใช่มันร้อนมาก
เวลาออกไปตีเทนนิสแล้วมันแบบมันร้อนอะไรเงี้ยมัน่
ไม่ใช
กลัวดำ
แดดมันแรงแดดมันแรง
อยู่หน้าเตา
อยู่หน้าอ๋ออยู่หน้าเตา
น้ำมันมันกระเด็นครับ
ครับผม
ครับ กลัวไม่หล่อ
ตัวนี้โสดอยู่
ครับผม
ก็อย่างนี้แหละนะ
How to present มากอะ แต่พ่อค้าแซ่บจริงสาวๆแวะมาได้
<laughs> ชอบใจ ใช่ครับ
สถานที่ตั้งร้านอยู่ที่ไหนคะ
แวะมาเช่าเลนได้นะครับ
ไม่ใช่เว้ยโอ้ได้ มา
tie-in
ทั้งสองทาง
เจ้าของเดียวกันเหมือนโทนน้ำเลยนะ
อุ้ย ที่ตั้งร้าน
ก็ที่ตั้งของร้านนะครับก็อยู่ถนนเหมือนด้ามพระคตซอย3ครับปากซอย3หรือเรียกง่ายๆว่าหลังราชภัฏเชียงใหม่
ครับ ครับผม ครับผม
ครับผม
ครับผม
เปิด วันจันทร์ถึงวันเสาร์ 11 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม
ครับอาทิตย์อ่ะ
วันอาทิตย์เปิด 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มครับ
อ๋อขอพักกลางวันบ้าง
ใช่ขอซักผ้านิดนึง
สักผ้านิดนึง
โสดไง
โสดอ๋อ
อ๋อ present นะ
อีกแล้วนะ tie-in นะ ช่องทางการติดต่อสื่อสาร
ครับ
อยากเข้ามาชมหน้าตาของสเต็ก
ครับ
ครับ
ได้ที่ไหนบ้าง
ดูได้ที่ Facebook ครับ www.facebook.com/steak ขึ้นเขียงครับ
อือฮึ
หรือจะเข้าไป search ที่ hashtag ก็ได้ครับสเต็กขึ้นเขียงครับ
อืม
ครับ
นะคะง่ายๆไอจงไอจี
ไอจียังไม่มีเวลาตั้งเลย
ลายส่วนตัวลายส่วนตัว
ไลน์ส่วนตัว ID
ไลน์ส่วนตัวเบอร์โทร
แต่โทรมาได้ครับโทรมาได้ครับ
เออ
ครับ
0805015870 ครับ
ครับผม
เออนี่เบอร์ใคร
เบอร์ตัวเอง
อ่า
พี่ครับรับซ่อมปะยังป่ะครับกลางคืนผมรถกำลังเสียตอนนี้ครับพี่ครับตี
ล้อ 200ครับ
2 อ๋อ
รับหมด
ถูกมากอ่ะให้ได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชม
เออ
Shake It Up หน่อย
ก็ฝากมาชิมครับมาชิม สเต็กราคาบ้านๆแต่รสชาติไม่บ้านๆครับผม
นี
อืม่ รสชาติทาวน์เฮาส์ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ
ครับผม
ไม่บ้านๆ
ไม่คอนโดไปเลยล่ะ
เอาเถอะ เดี๋ยวเราไปทำสเต็กกันดีกว่า
ครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวดูว่าจะออกเป็นสเต็กหรือว่า
เป็นเซ็ก
ไปเถอะ
ไปกันเลยครับ
โดนละเซ่
โอ้
จากการใช้จมูกดมกลิ่นนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้ขอกลับบ้านด้วย
เอาไปทำไม
มันให้รสชาติอาหารดีขึ้น
ไม่ใช่รสดีนะ
ครับนี่อะไรครับ
อันนี้ไม่ใช่รสดีครับคือผงอโรมาต
นี่อะไรครับ ผงอโรมาตคือ
ครับผมไอ้ที่เขาศาสนาอิสลามอ่ะ
อิสลาม
ครับ
อ๋อ
อันนั้นละหมาด
แล้วละหมาด
อันนี้ก็คิดว่าจริงจังนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นความรู้นะ
นี่ตอนนี้เราจะมาขึ้นเขียงไม่ใช่สิเราจะมาทอดสเต็กเดี๋ยวใจเย็น
ครับ
อะไรไม่ใช่เขียง
อันนี้อะไร
โต๊ะ
โต๊ะ
อ๋อนี่จะนึกว่านี่ท่าคร่อม
ขึ้นคอม
คือคร่อม
อันนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนไหนคะ
ครับ
ตอน
เตรียม
พร้อมแล้วครับตอนนี้ ทุกอย่างพร้อมละ
พร้อมละ
ยกเว้นผมยังไม่พร้อม
ใช่
เหลือแค่เอาตัวมันลงไป
ใช่ครับ
จะเอางี้เลยเหรอ
เอาหน้าแนบสิ
โอ้โห
จะเอาขนาดไหนดีมีเดียมแร
มีเดียมแรเลยเหรอ
ครับผม
อันนี้จริงๆก็หน้าปกติก็ด้านอยู่แล้วนะ <laughs> น้ำมันนี่ไม่ต้องนะครับถ้าเป็นผมน้ำมันอย่าใส่
ทำไม
ครับผม
มันด้านอยู่แล้วต้องใช้ไฟแรงยิ่งขึ้น
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ว่าอะไรติดหวยวะเนี่ย อ่ะ
สเต็กเหรอ
ครับผม
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราวันนี้จะทำ หมู ก่อน
ต้องบอกว่าเทคนิคในการทำสเต็กเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างปกติ
เทคนิคเหรอครับก็คือว่าเราจะต้อง
ครับผม เทคนิคเทคโนตำรวจเขาอวดตัวเองนักนะทำไมแม่ลูกทับฟ้าทำมันยากเย็น
ตัวเองนักนะทำไมก็ขึ้น ไปที่อื่นนะครับ
โดนละแซ่
โหหน้าตาเมนูเวอร์วังอลังการมาก
หล่อเหมือนคนทำ
คือไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นอย่างนี้ไง
ผมเป็นคนทำไง
ไม่ได้หมายถึงแก
เอาเหรอ
<laughs> คือมันดูดีมากอ่ะ
ครับ
จากที่เหมือนแบบ อ่า
เหมือนจะไม่มีอะไร
เออ
คือถ้าเป็นร้านทั่วๆไปอย่างที่บอกคือเขาจะเป็นจานเป็นถาด
อืม
เอาวางบนมือ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
เอาวางบนมือ
เอามือหยิบกัด
เอามือหยิบกินอะไรอย่างเงี้ยแต่พอร้านนี้ต้องบอกว่านอก
เราไม่แก้ด้วยนะ
<laughs> เนื่องจากว่าคุณเนสของเราเนี่ยนะครับพี่เนสของเราเป็นเจ้าของร้านให้เช่าเลนส์ด้วย
เออ
เขาจะใส่ใจกับเรื่องของความสวยงามของภาพลักษณ์ของแต่ละจานแต่ละถาดที่เอาออกมา
เออ
ใครที่ชอบเรื่องของการถ่ายรูป
ค่ะ
มาลองชิมลองทานถ่ายไปรับรองว่าจะถ่ายออกมาสวย
อืม
รสชาติเป็นไงมั่ง อร่อย
เกือบลุกละเกือบลุก
อ่ะ มีอะไรบ้างคะบนโต๊ะของเรา
ครับ
ก็เอาเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเนาะ
ครับ
สเต็กหมูครับ
อืม
สเต็กไก่
สเต็กหมูสเต็กไก่
ปลาดอลลี่ย่าง
ปลาดอลลี่
อ่า
ครับ
อันนี้เห็นว่าเป็นพิเศษเลย
อันนี้เป็นขนมปังครับ
ขนมปังกระเทียม
ขนมปังชีส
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 ครับ
ครับผม
ใช่นะคะ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นเมนูพื้นฐาน
ก็ ใช่
ที่มาสั่ง
ครับผม
ราคาก็59 บาท
59 บาทครับ
ครับผม
อันนี้
อันนี้79 บาท อันนี้29 บาท
20เฮ้ยจริงอ่ะ
จริง
29 บาทนั่นเหรอ
29 บาท
งั้นก็มาสั่งแค่นี้กลับบ้าน
ได้ครับ
ได้เลยเฮ้ย
เฮ้ย เอาไปสัก2 ชุด
ถ้าเป็นสาวโสดมา
ฟรีไปเลย
ไม่ดูหน้าตา
เอาคนขายไปด้วยไหม
คือต้องบอกว่าที่ทางร้านได้จัดเมนูที่เป็นเมนูเบสพื้นฐานปกติให้เราเนี่ยเขาบอกว่าแต่ละร้านเนี่ยจะรู้ว่ารสชาติจะอร่อยยังไงให้เป็นเมนูพื้นฐานของทุกที่
อืม
แล้วจะได้รู้ว่ามันมีความแตกต่างไงนี่คือของพื้นฐานที่ทุกร้านมีเหมือนกันหมด
ใช่ครับ
วัตถุดิบคล้ายๆกันแต่ว่าวิธีการทำออกมาแล้วรสชาติจะแตกต่างจะอร่อยยังไงให้ดูจากวัตถุดิบพื้นฐาน
อืม อ่า
เมนูพื้นฐานแบบนี้ครับผม
กินสิรสชาติเป็นยังไง
รสชาติแบบไหนเอา
คือเราลองแล้วนะเรามากะลา
ครับ เฮ้ย
ยัง
ร้านนี้ดีอ่ะคุณผู้ชมครับ
อะไร
มีไอศครีมวานิลาให้เราได้ทานด้วย
อ๋อไม่ใช่ค่ะได้ข่าวเป็นมันบด
โอ้
มีชาเขียวด้วยเอาไหมครับ
มีชาเขียวด้วยเหรอครับ
ครับผม
โอ้รสเรอ perfect เลย
ไหนอ่ะ
มันบดมันบด
มันบดอ่ะเราลองกันก่อนกับปลาดอลลี่ครับ อร่อยอ่ะอ๋อยัง
ยัง ว่าแล้ว
มันนุ่มมากเลยครับ มันนุ่มแล้วก็ คือด้านนอกเนี่ยอาจจะมีเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันโดนความร้อนเข้าไป
ใช่ครับ
แต่กรอบนอกนุ่มใน
จ้ะ
ครับผมยิ่งใส่ซอสเข้าไป จริงๆต้องทานพร้อมกัน แต่ผลที่ทานให้มันแตกต่างกันเพราะว่าเราจะได้รสชาติที่มันเด่นชัดของแต่ละอย่างนะครับผม อร่อย อร่อยเลย Shake it up การันตีโดลาซี่โดลาเซ่ฮะ
เออ
ต่อไปครับอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อกินไม่หมดครับผม
<laughs>
อันต่อไป
เอเอเอครับ
ไก่
ไก่ครับ
ครับ
เหมือนกันเหมือนเดิมครับดูจากแล้วพอผมตัดมาเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับอ่ะกล้องครับดูตรงนี้ก็ดูตรงนี้ พอผมตัดออกมาเสร็จปุ๊บนะครับเห็นไหมข้างในมันนุ่มไงเป็นสีขาวนุ่มนวลกันเลยนะครับนั่นคือการใช้ระยะเวลากับเรื่องของความร้อนที่พอดีนะครับ
อะไร อ๋อ
อร่อย อร่อยแบบนุ่มๆเลย ขอกลับบ้านเลยแล้วกัน
<laughs>
อ่ะหมู
เมนูหมูครับ
ครับ
เมนูไก่เนี่ยใครที่ต้องการจะเล่นกล้ามกินได้นะ
ครับ
เสริมบำรุงได้เป็นอย่างดีเลย
โปรตีนเพียบ
เพียบเลยครับผมแต่อย่ากวนเยอะครับ
ครับ
ทำไม
ทำไม
โปรโมชั่นจีนก็มีเหมือนกัน <laughs> หมูครับ หมูปกติเนี่ยคนก็ไม่ค่อยทานเยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันมีเรื่องของไขมันเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ว่าสังเกตดูว่าที่นี่นะครับมีการคัดสรรเรื่องของวัตถุดิบกับเรื่องของหมูมากๆเลยนะครับผม น่าดูนะครับมีไขมันอยู่ติดอยู่บ้างแต่ว่ามีการเอาออกแล้วพอสมควรด้วยนะครับ กินเข้าไปนุ่มครับพอดีคำ รับรองว่า กินเข้าไปแล้วนะครับผมจะย่อยได้ง่ายแน่นอนครับ
คุณรู้ถึงระบบการย่อยเลยเหรอ
ถูกต้องครับผม
เป็นกูรูค่ะ
เป็น
อ๋อ
เห็นผมบ้าๆอย่างนี้นะพี่
ครับ
ผมก็มีความรู้อยู่บ้าง
อ๋อ
มั่วๆอีกเยอะเลย
<laughs>
เป็นแผนกชิม
ครับผม
นี่เป็นแผนกด่า
อย่างเช่น
อืม
ครับ
นี่ขนมปังชีส
ขนมปังชีสได้ข่าวว่าเป็นสูตรพิเศษมากๆนะครับ
สูตรพิเศษครับ
รสชาติอร่อยเท่ากับร้านดังๆเลยพี่เนทการันตี
การันตีเลยนะครับผมใช้ไฟที่พอเหมาะพอดีนะครับผมขนาดที่พอดีของมันทำให้รสชาติจะออกมากรอบแล้วก็ด้วยความที่ได้ชีสเข้าไปรสชาติที่จะกลมกล่อมนิดนึง29 บาท
ใช่ไหม
ผมว่าพี่ขายอย่างเดียวพอละ
<laughs>
อันนี้เนี่ย
สเต็กไม่ต้องขายนะ
ไม่ต้องราคาเนี้ย ผมว่าเด็ด
ทำไมมันไม่อร่อยเหรอสเต็กอ่ะ
มันอร่อยแต่นี่มันเด็ดมากไง
เรานะใช่ไหม
มันพอดี
มันง่ายด้วย
คุณผู้ชมครับ
อะไร
มาเถิดครับมาสั่ง ขนมปังชีสกัน
มาสั่งขนมปัง
สั่งทุกอย่าง
สเต็กไม่ต้องสั่งนะ
สเต็กสั่งอยู่แล้ว
ทุกอย่างสิ
อ๋อ
ก็ต้องมากินสเต็กไงแต่สั่งเถิดอันนี้อร่อยจริงๆ
มันบดเป็นไงพวก snack เขามีเฟรนช์ฟรายด้วยนะใช่ไหมคะ
ครับ
มันบดโอเคมาก
เออ เออ
ละเอียดนุ่ม
เออ
ครับผม
รวมๆเป็นไงให้คะแนนเต็มร้อยได้เท่าไห
เต็ม100เนี่ยเราถือว่าเราไม่เอาความหน้าตาดี
ครับ
เราให้อยู่ที่ 95 คะแนน
โอ้โห
อีกค่า 5 คะแนนเนี่ย กล้ามมันใหญ่ไป
มันใช่ตัวของร้านเป็นการส่วนตัว
มันไส้ นิดๆแต่จะให้ดีมาเถอะครับน้องๆนักศึกษาที่อยู่แถวราชภัฏนะครับพี่แนะนำว่าร้านนี้โอเคมากกับเรื่องของรสชาติอาหารเรื่องของราคานะครับจะเป็นมาแบบเป็นเพื่อนมากับเป็นแฟนมากับคนรัก
ไม่ได้เกี่ยวกับเมนูอาหาร
อะไรต่างๆเชิญเถอะครับ
ทางที่ดีผู้หญิงหน้าตาดีควรมาคนเดียว
มากันหมดเถอะพาเพื่อนมาด้วย
ค่ะ
โสดไม่โสดไม่ว่ากันอีกทีนึงแต่ร้านนี้การันตีความอร่อยกับ Shake It Up Don't Say ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณพี่เน้นมากๆนะคะแหมกรุณาเอาเมนูต่างๆมาให้เดี๋ยวเราขออนุญาตจัดการให้เรียบร้อย
ครับผม ได้เลย โอ้โหหลังกล้องแล้ว
อร่อยจริงๆคุณผู้ชม
ขอบคุณพี่เน้นค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ
กินไหม
กิน Special Chef ในวาระดีถีปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านะคะปี 2558 ส่งเข้าสู่ปี 2559 วันนี้ SL Music จะมาอวยพรให้สำหรับท่านผู้ชม แล้วก็คุณผู้ฟังกันด้วยนะคะกับ ในเครือบริษัทดนตรีสีสันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Shake It Up TV นะคะโมเดิร์น9875 แล้วก็ Friends 102.5 ด้วยเอาเลย
SL Music สวัสดีครับ ในวันปีใหม่ที่ถึงนี้หมู่เฮา SL Music ขออวยพรทุกท่าน มีความสุขรับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสน ถ้ามันแก่นก็ได้สัก2,000 ปลาย <laughs> นะครับดิถีปีใหม่ที่ถึงนี้ขอให้หลายๆท่าน ขอให้อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นสี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเธอ ตึกตึกโป๊ะแถว
สา
มีความสุขมาก มีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Special Chef รสชาติสเต็กเป็นไง
อร่อยครับ
คนทำสเต็กเป็นไง
แซ่บเวอร์
หมายถึงตัวเองหรือหมายถึงพี่เน้น
ฉันนี่แหละฉันเป็นคนทำนี่ยะ
อ๋อเหรอจ๊ะ
<laughs> ครับผม
รบกวนเรียนเชิญคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
ทุกท่านราคาย่อมเยามากๆกับสเต็กที่รสชาติขนาดนี้
ถูกต้อง อือฮึ
นะคะทุกอย่างลงตัวมากๆนะคะเรียนเชิญกันด้วยไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ในเมืองนี่แหละนะคะในเส้นของโรงเรียนสาธิตราชภัฏคือพูดถึงไม่ต้องถนนด้ามพ้าเหลี่ยมพ้าพ้านั่นพ้านี่
ครับ เข้าซอยข้างๆกับราชภัฏเชียงใหม่ นะครับซอยนี้ขับมา
นั่นแหละ ลงมาเรื่อยๆ
เจอเซเว่นนะครับนับจากเซเว่นตรงโน้นนับมา2ซอย
ใช่ซ้ายมือ
ครับผมเจอ ซ้ายมือ ง่ายๆครับเห็นนี่เลย
ร้านเช่าเล็ก
ร้านเช่าเลน มาอยู่ตรงนี้แหละ ง่ายๆ
คือนี่ใหญ่ขนาดนี้ไม่ดู
อันนี้คือตอนเย็นเนี่ยจะออกมาข้างนอกกันตอนกลางวันจะอยู่ข้างในตอนเย็นจะอยู่ข้างนอกกัน
ใช่ก็จะเห็นเนี่ยพ่อค้าแซ่บยืนทำหน้าหล่อๆมันๆ
ทุกทีเวลาเข้ามาเนี่ยจะเห็นใส่ผ้าปิดไว้ก่อน
อ๋อปิดไว้
วันนี้ถ่ายรายการ
วันนี้ถ่ายรายการ
ขอเปิดโชว์หน้าหน่อยนึงถูกต้องแล้ว
เปิดนิดนึง ปกติกลัวน้ำมันกระเด็นใส่หน้า
ถูกต้อง
วันนี้ไม่
ไม่นี่ขอเปิดหน้านิดนึง
แล้ววันพรุ่งนี้มาดูอีกทีนึง
ก็ปิดเรียบร้อยแล้ว
ว่าจะซื้อหมวกไอ้โม่ใส่อยู่
โอ้ขนาดนั้นเลยทีเดียวต้องขอบคุณมากๆนะคะกับร้านสเต็กขึ้นเขียงขอบคุณพี่เนสพี่เอสนะคะ
<laughs> จะซื้อหมวกมาใส่ ครับ
แล้วก็หุ้นส่วนรวมถึงทีมงานทุกๆคนกันด้วยวันนี้
ครับผม ขอบคุณเลนส์กับร้านเช่าเลนส์ด้วย
ต้อง
ครับผม
นะคะ แล้วก็ขอบคุณกับบริษัทดนตรีสีสันจำกัดค่ะ ผลิตสื่อคุณภาพสู่งานโฆษณาสื่อครบวงจรอีเวนท์ทุกรูปแบบ 053850778-9 ค่ะ
แอปพลิเคชันครับผมดนตรีสีสัน search ได้ทั้งไทยและภาษาอังกฤษที่ Google Play แล้วก็ App Store แล้วก็มาด้วยก็8.5 บน Maya Lifestyle Shopping Center ชั้น 5 Friends 102.5 MHz ดนตรีสีสันครับ
วันนี้นะคะ เดี๋ยวคงจะต้องขอไปอิ่มอร่อยกันต่อกับสเต็กต่างๆ ในเมนูต่างๆยังไม่อิ่ม
ยังไม่หิวอิ่มเหรอ นางสั่งเพิ่ม
<laughs> ใช่ถูก
อร่อยเวอร์ครับ
สัปดาห์หน้าเราจะพาไปที่ไหนทำอะไรเจอใครอะไรอย่างไรกันอีก กับรายการ
Shake it out
Shake It Up ในวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หล่อหล่อเวอร์